สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสมจิตปาสานีนะคะ อยู่บ้านถาวรสามัคคีค่ะ หมู่สิบสามค่ะ
ค่ะ พี่สมจิตปาสนีนะคะ ก็เป็นสมาชิก สตรีนะคะ ประเภทกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของหมู่สิบสามนะคะตำบลหนองม่วงนะคะ แล้วพี่เขาก็เป็นครัวเรือนต้นแบบที่ทางอำเภอนะคะ ได้คัดเลือกมาเป็นตัวแทน ในการปลูกผักสวนครัวต้นแบบนะคะ ซึ่งพี่เขาก็มีการปลูกผัก แล้วก็วันนี้ก็จะถามพี่ว่าพี่มีการบริหารจัดการการปลูกผักสวนครัวของพี่ยังไงบ้างคะ
ก็ปลูก หลาย ๆ อย่างนะคะ จะได้ไม่ ลำบาก เรากินได้ขายได้ ที่เหลือก็แบ่งปันเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ มีการอ่าแลกเปลี่ยนพันธุ์ผักใช่ไหมคะ
จ้ะ
อย่างเช่นพี่มีมะเขือ
จ้ะ จ้ะ
อ่าพี่มีพริกอย่างเงี้ย แต่พี่อาจจะไม่มีอะไรนะ อ่า มะนาวใช่ไหมคะ
จ้ะ
ก็ไปมีการแลกเปลี่ยนกันไหมคะ
มีค่ะ เราก็จะมี ผักหลาย ๆ อย่าง บางครั้งเราก็ไม่มีของอย่างอื่น เราก็จะไปแลกเปลี่ยนกับเขามาค่ะ
แล้วพี่ปลูกเยอะขนาดนี้ได้ขายมีรายได้จากทางไหนบ้างคะ
ก็จะไปขายตามชุมชนหมู่บ้าน ตามรถกับข้าว แล้วก็สหกรณ์ชุมชนของเราเอง
อ่ารายได้ประมาณวันเท่าไหร่คะบอกได้ไหม
วันละ สี่ร้อยขึ้นค่ะ
สี่ร้อยเดือนหนึ่งก็เกือบหมื่น
จ้ะ
อ๋อพอใช้จ่ายในครอบครัวไหมคะ
พอค่ะ เพราะผักที่เราปลูกก็ไม่ได้ซื้อ ซื้อแค่กับข้าว
อ๋อพี่มีการสนับสนุนหรือส่งเสริมก็คือให้คนอื่นเนี่ย ปลูกผักเหมือนพี่ไหมคะ
ส่งเสริมค่ะ ก็อยากให้เขาทำนะคะ เพราะเราประหยัดในครัวเรือนเราได้มากเลยค่ะ
อ๋อก็ถือว่าเป็นครัวเรือนต้นแบบที่อ่าประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นได้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่สมจิตปาสานีมากๆนะคะ
ในสวนของเรานี่ก็จะมีหอมแดงนะคะข่ากล้วย มะเขือ ไอ้ ผักชีจีนค่ะผักชีลาว อีตูไทย ผักโหระพาจ้ะพริก ปลูกผักหลายๆอย่างอย่างนี้นะคะ มันเหลือเราก็จะไปขายตามแหล่งชุมชนนำบ้านเรา ไอ้สหกรณ์ชุมชน แล้วก็รถกับข้าวนะคะ แล้วก็แม่ค้าที่เพิ่นรับของเร่ เอาไปขายก็จะมีรายได้คันแม่นของมันออกหลายแหน่เราก็จะได้สี่ร้อยห้าร้อยขึ้นไปนะคะ ก็ก็ตกเดือนหนึ่งก็พออยู่ได้ในครัวเรือนน่ะค่ะ เพราะว่า